สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พิมอยู่ที่ เอ ไอ ซี Clinic อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปนะคะ เนื่องจากว่าพิมมัวแต่ไปทำศัลยกรรมอยู่เนาะวันนี้เนี่ยกลับมาพบกับคุณหมอบอยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เนี่ย พิมมาพบคุณหมอบอย เพราะว่าเมื่อวันจันทร์เราไปพบกันที่งาน แต่ว่า <laughs> คุณหมอบอกมันยังมีส่วนที่สวยได้อีกที่เหนือไปจากการใช้พวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวโดยทั่วไปถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ คุณหมอช่วยเฉลยหน่อยค่ะ
คือจริงๆแล้วมันมีอยู่จุดหนึ่งที่ เวลาผู้หญิงเราอายุมากขึ้น อย่างเช่น สมมุตินะฮะยกตัวอย่างเช่นอายุเกิน สี่สิบ ไปเนี่ย
ค่ะ
มักจะ ลืม คือมักจะลืมก็คือมักจะมักจะมองข้ามมันไปว่าจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้เราดูสวยขึ้น
อืม ค่ะ
ดูหวานขึ้น
อืม อืม
แต่ทำไมรู้ไหมครับ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะกลัว
เพราะว่ามันคือ
จุดนี้ก็คือจุดที่ตรงปากนั่นเอง
อ๋อ
หลายๆคนไม่เข้าใจ จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ปากเนี่ยเป็นจุดที่เติมความหวานให้กับใบหน้า
เนาะเราทาลิปสติกบ่อยๆเนาะหมอมันก็เป็นจุดที่แบบว่า
ใช่ครับบางทีเราเราก็เราจะลืมไง เราจะลืมกับจริงๆแล้วจุดนี้เป็นจุดที่เติมความหวานความสวยให้กับใบหน้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ย เราทำทุกจุดเลย แต่เราลืมตรงนี้ เหตุผลที่ลืมตรงนี้เพราะว่า
ทิ้งเอาไว้
กลัว กลัวจะปากแบบเบิร์นเปอะเออกลัวทุกคนจะกลัวหมด
อูมเกินอูมเกิน ค่ะ
ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับ ประเด็นคือ การรักษาตรงบริเวณปากเนี่ยใน คนอายุน้อย
อืม
อายุน้อยหมายถึงผมหมายถึงต่ำกว่า สามสิบห้า ลงมา
ค่ะ
กับคนอายุเยอะคือเกิน สี่สิบ ขึ้นไปอ่ะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ คือคนอายุน้อยเนี่ยเด็กๆมาเนี่ยมักจะชอบให้มันอิ่มๆ
อิ่มเต็มสุดๆไปเลย <chuckles>
อ่ะ นะซึ่งในความเป็นจริงถามว่ามันเข้ากันได้ไหม จริงๆแล้วต้องดูโครงหน้าประกอบ
อื
แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหา
ม
เพราะว่าโครงหน้าของเขาเนี่ยมันยังดีอยู่นะคือหมายความว่าส่วนอื่นมันยังเต่งตึงมันก็จะรับกันไปนะครับ
ค่ะ
มุมปากคางปกติมันจะดูหมด
ค่ะ
ทีนี้พอ อีกประเด็นหนึ่งคือคนอายุน้อยเนี่ย
อืม
เขามีเขาเรียกว่าขอบความชัดเจนกรอบปากที่ชัดอยู่แล้ว
ที่ อ่า
ของเขาไม่ค่อยมีปัญหานะครับ
อืม
พออายุ มากขึ้นไม่ใช่ละ
ริมฝีปากมัน loss เนาะหมอ volume ไม่มี
มัน loss คือใช่ครับเวลาเวลาอายุมากขึ้นเนี่ยเขาเรียกมีการสูญเสียปริมาตร
ค่ะ
มันเสียปริมาตรแล้วก็เสียเชฟด้วยทรงด้วยมุมปากก็ตก
อ่า ผ่านการใช้งาน <chuckles> ค่ะ
กลายเป็นว่าถ้าเราไปทำให้มันมัน เป่งๆแบบคนอายุน้อยอ่ะ
ค่ะ
ผมบอกเลยผิด
มันเลยดูมันดูหลอกเนาะหลอกไป
อาจจะมันจะมันจะดูประหลาดมันจะดูหลอก นี่ไงสาเหตุที่ผู้หญิงเรา เวลาอายุเกินสี่สิบอ่ะจะกลัวบางครั้งไปเห็นคนอื่นฉีดมาแล้วเฮ้ยมันดูแปลกเขาเลยกลัวแต่ในความเป็นจริงเนี่ย
อืม ค่ะ
มันทำให้เป็นธรรมชาติก็ได้นะครับอันนี้มันมันมันเป็นมันเป็นเรื่องของเทคนิค
ค่ะ
ผมพูดเสมอฉีดปากเนี่ย ไม่ยาก
อืม
แต่ฉีดให้สวยยาก
คือให้พอดีให้เหมาะพอดีว่า แล้วก็ฉีดองศาอะไรเมื่อกี้คุณหมออธิบายหลายอย่างมากว่าด้านหน้าด้านข้าง
ใช่
อะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วเวลาเราดูเรื่องริมฝีปากนะครับ เรามองด้านหน้าก่อนหน้าตรง
ค่ะ
ปกติแล้วหน้าตรงเนี่ยต้องจำไว้เสมอนะครับ ปากล่างต้องหนากว่าปากบน
อืม
สัดส่วนจริงๆแล้วปากบนต่อปากล่างประมาณหนึ่งต่อ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดห้า
ของพิมพ์ประมาณหนึ่งต่อหนึ่งจุดหนึ่งเองอะ
ไม่ถึงอ่ะน่าใช่นะ ไม่ถึงอาจจะ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดสอง คือเราต้องให้ปากล่างอ่ะหนากว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคร่าวๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นเขาเรียกว่าเห็น
กรอบปากที่ชัด
กรอบ ที่ชัด มุมปากไม่ตกนะครับ
ของพิมพ์ปากมุมค่อนข้างยกอยู่แล้วนะหมอเนาะ
ของคุณพิมพ์เนี่ยจริงๆแล้วเท่าที่ดูจากมุมด้านหน้านะ มุมปากไม่ตกนะครับ
ค่ะ
ขอบด้านบนชัด มีข้อเสียคือขอบล่าง
ขอบล่างไม่มี
ขอบล่างไม่ชัด แล้วก็เรื่องของปริมาตร
ข้างล่าง
ความอิ่มของข้างล่างกับข้างบนสัดส่วนมันไม่เท่ากัน อันนี้คือด้านหน้า
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเรามอง เก้าสิบ องศา
อ่า ด้านข้าง
เวลาเรามอง เก้าสิบ องศาเนี่ย ริมฝีปากบนเนี่ยจะต้องยื่นมากกว่าริมฝีปากบ้าง ริมฝีปากล่างเล็กน้อย
ต้องแบบกระเถิบมาอีก
ประมาณสักจุดประมาณ สองถึงสี่ มิลลิเมตร
อืม
คร่าวๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสำหรับบางคนที่ไม่เคยทำอะไรมาเลยเนี่ย
ค่ะ
คือต้องดูหมดต้องดูอย่างอื่นด้วย เช่นเราต้องดูคางประกอบ คือเราต้องดูนี่แนวเขาเรียกแนวขากรรไกร
แนวขากรรไกร
กรรไกรหน้าประกอบ
ค่ะ
คือมันต้องประกอบกันหมดมันถึงดูสวย
อืม
จะไม่เหมือนกับเด็กนะฮะ เด็กเนี่ยบางทีอายุ ยี่สิบห้า
มาถึงตะพื้ตะพือฉีดฉีดได้เลย
ทุกอย่างก็ยังดีอยู่อ่ะ มันปากอย่างเดียวมันจบแล้วไม่ต้องฉีดอะไรมากด้วย
ค่ะ อ๋อ
การฉีดปากให้สวย ต้องข้อที่หนึ่งเลยนะครับ ต้องเลือกยาให้ถูก
มีกี่แบบคะคุณหมอตอนนี้ที่แบบว่าเรา
คือยาจริงๆแล้วยายาที่ฉีดปากอ่ะมันมีหลายแบบ
ค่ะ
คือแบบกลัวมาก คือสมมติสมมติถ้าเราแบบกลัวนะครับ
พิมพ์นี่แหละกลัว
ถ้ากลัวเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ เรา เราจะแนะนำให้ใช้ยาที่มันอ่อนนุ่ม
อ
พอมันอ่อนืนุ่มมันก็จะ
ม
อ่า เรียกว่ากระจายตัวเร็วนะครับ ไม่ไม่ดู
ค่ะ
ดูไม่ ไม่แปลกมาก
ค่ะ
นะครับ ใกล้เคียงความเป็นจริง
ค่ะ
อีกกลุ่มนึงคือยาที่มัน มัน มันแข็งตัวขึ้นหน่อยนะครับมันจริงมันมีแข็งหลายระดับนะ
ค่ะ
เราจะเลือกระดับให้
อืม
คือมันมีหลาย หลาย หลายขั้นมาก
ค่ะ
คือพอมันแข็งขึ้นข้อดีคือมันอยู่นานขึ้น แต่ข้อเสียคือการกระจายตัวมันช้า
อื ม ค่ะ
มันจะบวมอยู่นาน บางคนก็จะรู้สึกไม่ happy ตอนมันบวม
อืมคือเหมือนมี downtime ที่ใช้อ่า
แต่พอ ใช่มี downtime แต่พอเวลาผ่านไปเนี่ย เออ มันอยู่นาน มันก็จะเป็นข้อดีกว่าตัวนิ่ม
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่ เอ่อ ยังไม่เคยเลยเนี่ย บางทีเราก็อยากจะให้ใช้ตัวที่ soft ลงหน่อย เพื่อให้รู้สึก
ค่ะ
comfortable ดูเป็นธรรมชาติไม่เปลี่ยนแปลงเยอะ
เป็นช่วงปรับตัว
ประมาณนี้ เอาช่วงปรับตัว
ปรับตัวเข้ากับการฉีด เพราะชินๆแล้วครั้งหลังๆก็มาฉีดแบบที่มันแข็งตัวแข็งมากขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มาปรับทีละหน่อยนะครับ
อ่า
เพราะว่าบางคนไม่เข้าใจ บางคนบอกว่า โอ้ไม่ได้นะ ฉัน ฉันมีงบอยู่หลอดเดียว ฉันต้องเอาให้สวยแล้วก็ให้อยู่นานที่สุด
อ๋องั้นก็เอาแบบ
เอาอันนี้อันนี้ก็จะทำยากหน่อย เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ครับ ปากนะครับ มันเป็นจุดละเอียดอ่อน
ค่ะ
มันจะต้อง มันจะต้องแบบค่อยๆบรรจง
ค่ะ
ตกแต่ง
ค่ะ
การฉีดปากเนี่ย
ค่ะ
เราใช้เทคนิคพิเศษ คือเราใช้ทั้งเข็มทู่และเข็มคม
โอ
เพื่อให้มัน
้
เพื่อให้มัน มันเป็นความประณีตนะ เพื่อให้มันประณีต
อืม ค่ะ
นะครับ ในขณะที่ การผ่าตัดเนี่ยมันมันปานนี้เท่าเราไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าเทรนด์ผ่าตัดมันเริ่มหายไป เพราะปัจจุบันเราสามารถแต่งปากกระจับได้
ค่ะ
เราทำให้ปากมันมี shape มีรูปทรงที่สวยงามได้
ค่ะ
ในขณะที่การผ่าตัดมันทำสู้เราไม่ได้
อืม
นะครับ ส่วนการฉีดด้วยไขมันก็เหมือนกัน การฉีดด้วยไขมันเนี่ยมันเป็นงานหยาบ
ค่ะ
เพราะว่าโมเลกุล
อืม
เรื่องเม็ดตัวเม็ดไขมันมันใหญ่ มันไม่มันไม่ละเอียด เหมือน filler filler เราเลือกได้เนี่ยเราจะตัวเล็กตัวใหญ่ตัว
ค่ะ ค่ะ
ความละเอียดขนาดมันทำได้หมด
เนื้อไหนก็เลือกได้เลย
ใช่ มันฉีดเข็มคมเล็กได้ ฉีดเข็มคมใหญ่ได้ ฉีดเข็มทู่เล็ก
ค่ะ
เข็มทู่ใหญ่ โอ้โห มัน คือมันเป็นงานละเอียดจริง ฉีดปากนะครับ
หมอคะสมัยก่อนเนี่ยพิมอะเคยเห็นเพื่อนๆที่มาฉีดตอนที่มาฉีดที่นี่กันแหละ แล้วก็เห็นว่าเขาใช้วิธีการแปะยาชา แล้วพิมยืนอยู่ข้างๆนั่งให้กำลังใจนี่พิมก็น้ำตาคลอไปด้วย คือตอนนี้คือเขาสามารถที่จะทำให้คนไข้สบายตัวมากยิ่งขึ้นด้วยการใช้ยาชาอะไรอย่างนี้ได้
คือเรา ปกติเราทำงี้ฮะ เราก็เราก็แปะยาชาก่อน
ค่ะ
พอเราแปะยาชาเสร็จ เราก็เพื่อความสบาย
ค่ะ
เนื่องจากว่ามันใช้เข็มทู่ด้วย เข็มทู่มันมันดูน่ากลัวมันใหญ่
อ๋อ บลันเนาะค่ะ
มัน blunt มันใหญ่ เราก็จะฉีดยาชาให้เพื่อให้สบาย
อืม ค่ะ
ตอนทำก็จะเออแค่ค่อนข้างที่จะ relax หน่อย
ค่ะ
นะครับ ซึ่งในในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าถามผมนะ
ค่ะ
จากประสบการณ์ต่างประเทศเนี่ย ถ้าเป็นต่างประเทศเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะฉีดยาชาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะแปะแล้วก็ทำเลย เพราะก็ถือว่าอย่างนี้ครับก็ถือว่าปัจจุบันนะฮะตัวยาฟิลเลอร์ทุกตัวมันมียาชาผสมอยู่แล้วอ่ามี
ค่ะ มีไลโดเคนอยู่ข้างในอยู่แล้ว
มียาชาอยู่แล้ว
อ่า
ดังนั้นเนี่ยเราก็ผมก็เอาเพื่อความสบายใจเพื่อเพื่อให้สบายตอนทำก็ก็ฉีดยา
ที่เป็นสาวไทยใจเสาะอะหมอ อยากสวยแต่ใจเสาะแล้ว
คือคนไทยคนไทยจะไม่เหมือนกับกับคือเราไม่เหมือนกับเกาหลี เราไม่เหมือนกับกับกับฝรั่ง
ฝรั่ง
นะครับ คนไทยคนจีนจะเหมือนกัน คือเราจะค่อนข้างขี้กลัว sensitive แล้วก็กลัวเจ็บ
ค่ะ
นะครับ นอกจากนี้นะครับ คือเปิญของคุณพิมพ์อ่ะทุกอย่างโครงมันมันดีหมดละ
ค่ะ ทำมาแล้วทุกอย่าง
ต้อง มันมันโอเคละทุกอย่างแต่อย่างที่บอกนะครับ
ค่ะ
โดยปกติเนี่ยเราจะมองริมฝีปากล่างอ่ะริมฝีปากเออบนล่าง มุมปาก
ค่ะ
คางคางนะครับ ซอกซอกใต้ริมฝีปากนี้
นะตรงนี้
อ่าแล้วก็ขากรรไกรหน้าเนี่ยมองเป็น unit เดียวกัน
อ๋อ ตรงนี้คือหนึ่ง
หนึ่ง unit คือปกติเนี่ยควรไปด้วยกัน ดังนั้นถ้าบางคนบางคนนะครับ
อืม
ที่มีปัญหาคือเขาอาจจะไม่รู้ตัวปกติหมอจะถ่ายรูปแล้วก็จะประเมินให้
ค่ะ
ถ้ามีปัญหาจริงๆ เราต้องเราต้องแก้หมดนะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วส่วนใหญ่จะใช้ยาเยอะ
อ๋อ
เพราะว่ามันมันแก้โครงมันแก้โครงสร้างของของส่วนขากรรไกรหน้าด้วยนะครับแต่ถ้าปากอย่างเดียวก็ไม่มีอะไรง่าย
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ค่ะ ค่ะ ที่หมอวิเคราะห์อย่างกรณีของพิมพ์อย่างเงี้ย เอ่อ ก็มีส่วนที่ต้องปรับต้องแก้ต้องเพิ่มอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่ได้ loss มากจนบนบางมากอย่างเคสนี้ประมาณใช้ยาประมาณเท่าไหร่ถึงจะ
ไม่ ใช่ คือจริงๆเคสอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเรียกว่าเด็กใหม่ด้วย
เด็กใหม่
เด็กใหม่ อย่างเงี้ยหลอดเดียวพอ
หลอดเดียวพอนะคะ
นะครับ หลอดเดียวพอ เราหลอดหนึ่งเนี่ยจะประกอบไปด้วยการฉีดเพื่อเติมเนื้อด้านในให้มันดูอวบอิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับ
ฉีดจากข้างในเหรอคะเนาะ
มุมปากเราจะใช้เราจะใช้เข็มทู่ไปจากมุมปาก
อ๋อ เดี๋ยวพิมพ์กะว่าพิมพ์คงไม่ได้ให้เห็นนะคะ
เออ
จะไม่ถ่ายวิดีโอให้เห็น
เออไม่ได้ไม่ได้เห็นดีกว่าน่ากลัวมันน่ากลัวเออจริงๆมันไม่เจ็บนะพอเราฉีดยาชาไม่เจ็บแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราจะใช้แต่งขอบแล้วก็แต่งเขาเรียกว่าแต่งแต่งกรอบปากให้มันเป็นทรงนะครับจะมีอยู่สองส่วนด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ กรอบปาก ค่ะ ก็คือ
ซึ่งซึ่งแบ่งยากัน
วอลลุ่มและขอบกรอบปาก
ใช่แล้วกรอบปากรูปทรงเรียกรูปทรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็คร่าวๆอย่างนี้ส่วนใหญ่ก็ถ้าเด็กใหม่ผมว่าพอแต่ถ้าถ้าบางคนอายุมากๆจริงๆสมมตินะฮะสมมติโอ้ห้าสิบกว่าแล้วแล้วรู้สึกปากมันหุบเข้าไปเยอะเนี่ยอันนี้อาจจะต้องเกินอาจจะต้องเกินหลอดเพราะว่ามันจะต้องไปปรับโครงสร้างข้างในแต่โดยส่วนตัวผม
อ๋อ ค่ะ
ผมก็ค่อนข้างที่จะ conservative นะครับคือเราก็บอกว่ายังไม่ต้องรีบทำแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาปรับแต่งเพราะว่าคือบางคนเข้าใจอยากสวยเร็วๆฉีดปุ๊บอยากให้มันโอ้โหแต่ปรากฏว่ามันมี
ค่อยๆ
downtime
อ่า
แล้วช่วง downtime ในช่วงที่เราต้องบวมต้องอะไรอย่างเงี้ยมันรับไม่ได้ไปไหน
แล้วอย่างของเคสพิมถ้าเกิดสมมติพิมทำวันนี้เนี่ยจะบวมมากไหมคะ
คือปากเป็นจุดที่ละเอียดอ่อนเนื้อมันอ่อนเอาง่ายๆเลยนะครับเอาเข็มจิ้มลงไปยังไม่ได้ฉีดยาเลยบวมแล้วโอ้โหบวมแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
เป็นต้นดังนั้นเนี่ยถามว่าโดยเรื่องการบวมของการทำปากมาคู่กันแต่ส่วนใหญ่เนี่ยสองวันสามวันไม่เยอะไม่เยอะแล้วก็เราสามารถถ้าเราฉีดไม่เยอะนะแล้วก็เราก็ใช้ใช้ลิปก็จะดูเป็นปกติไปงานได้อะไรได้นะครับ
ค่ะ
เขียวไหมก็ส่วนใหญ่ไม่เขียวแต่ว่าอันนี้อยู่ที่ดวง
เดี๋ยวที่ดู
อยู่ <laughs> ที่ดวงเหมือนเพราะเราก็ไม่รู้
เส้นเลือดใครจะแตกง่ายกว่ากัน
ใช่ใช่ใครจะแตกแล้วปออันนี้มันอยู่ที่ผิวอยู่ที่ดวงนะครับ
ค่ะ ได้ วันนี้ก็ได้ความรู้จากคุณหมอไปนะคะ เดี๋ยวไงพิมพ์ลงรูป before after ให้ได้เห็นกันแล้วกันว่าอะไรไง ส่วนกระบวนการขั้นตอนในห้อง treatment ขออนุญาตเซ็นเซอร์เอาไว้ <laughs> เพราะว่าเป็นกระบวนการทางการแพทย์เนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็มี
ใช่ใช่เราต้อง
บางทีเขาจะไม่ให้เห็นเข็มไม่ให้เห็นอะไร
ครับ
เรา เราก็ไม่ควรให้เห็นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็แนะนำว่าปรึกษาคุณหมอดีกว่า เราไม่รู้หรอกว่าเราลอสตรงไหนหรืออะไรไง อย่างคุณหมอบอกข้างสองข้างของพิมพ์ก็ไม่เท่ากัน บนล่างก็ไม่เท่ากัน องศาหน้าหลังมองจากด้านข้างก็ไม่เท่ากันอีก เพราะฉะนั้นดูเองอาจจะไม่ทราบ มาให้คุณหมอวิเคราะห์ดีกว่า
ใช่
จะได้รู้ไปเลยว่าต้องใช้อะไรอย่างไรยังไงนะคะ
เพราะว่าเพราะว่าบางจุดของริมฝีปากนะฮะต้องบอกตามตรงเลยบางบางจุดเนี่ยเราใช้ยาหยดเดียวเลยนะหยดเดียวเนี่ยมีอยู่ขนเลยแล้วนิดเดียวเลยเห็นไหมคือบางจุดเนี่ยมันหยดเดียวดังนั้นเนี่ยมันเป็นงานผมว่าปากเป็นงานละเอียดหลายๆคนไม่เข้าใจหลายคนอย่าใจร้อนไม่ได้นะครับคือไม่พอมาทำเพิ่มได้โดยเฉพาะคนที่ไม่เคยไม่มีประสบการณ์มาก่อนเพราะว่าเป็นที่เข้าใจกันนะครับผู้หญิงเราพออายุมากขึ้นเนี่ยเรามองข้ามความสำคัญของปากในขณะเดียวกันในใจลึกๆทุกคนกลัว
ค่ะ อืม หยดเดียวสวย ค่ะ ค่ะ อืม กลัวจริงๆค่ะหมอ
กลัวทุกคนกลัวนะครับเราจะต้องค่อยๆเดี๋ยวคือมันเติมเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่อย่าให้ล้นถ้าเกินแล้วมันมีปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอบอยมากๆนะคะ มาให้ความรู้กันอีกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกจะให้ได้เห็นผลงานคุณหมอด้วยนะคะ before after ของพิมพ์หลังวิดีโอนี้จริงๆพิมพ์น่าจะแทรกไว้ตอนต้นวิดีโอด้วยนะครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้พิมพ์กับคุณหมอต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็แปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็แปะมาจนถึงขอบริมฝีปากรวมถึงติ่งตรงนี้ด้วยเผื่อคุณหมอจะเติมนั้นให้ แล้วก็รับประทานยาฆ่าเชื้อหนึ่งเม็ดก่อนที่จะฉีดค่ะ ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือเดินออกมาจากห้องเลย แล้วก็เพิ่งจะเช็ดเลือดเล็กๆน้อยๆที่มันซิบๆมา ตอนนี้เนี่ยยาชาคือชาไปหมดทั้งหน้าเลย เพราะหมอต้องบล็อกยาชารอบปากตรงนี้คุณหมอบอกประมาณเจ็ดเส้น เพราะว่าเส้นประสาทที่มันมาตรงริมปากนี่มันเยอะมากนะคะ นี่คือใช้ไปทั้งหมดหนึ่งหลอดก็คือประมาณหนึ่งซีซีฉีดทั้งข้างล่างแล้วก็ข้างบน แต่ด้วยความที่คุณหมอเลือกตัวที่เนื้อซอฟต์ให้นะคะ มันก็จะจับก็รู้สึกเป็นธรรมชาติ แล้วก็ได้ถามคุณหมอด้วยเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองหลังจากที่ฉีดไปแล้วเนี่ย พิมเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าฉีดปากด้วยฟิลเลอร์อะไรอย่างเงี้ย ควรที่จะไม่ดื่มของร้อนอย่างเช่นกาแฟชาร้อนนะคะ ไม่กินก๋วยเตี๋ยวโจ๊กอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณหมอบอกไม่เกี่ยวเลย ยังไงเนี่ยริมฝีปากมันเป็นจุดที่เส้นเลือดมันมารวมเยอะมากๆ ยังไงมันมีการ burn อยู่แล้วก็ยังขยับตลอดทั้งวันอีกด้วย เพราะนั้นเนี่ยใช้ชีวิตตามปกติได้เลยค่ะ อิ่มเลยอ่ะ มีขอบทันที